ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับ บัตรจะพาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่เต็ม ถนนด้านหน้าตรงนั้นเป็นถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับนั่นน่ะนะครับ นะครับ เราเข้ามาจากถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ เข้ามาเพียงแค่สามร้อย ห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนั้นเลย นะครับ ที่มองเห็นรถวิ่งนะครับ นะครับ ที่มองเห็นรถวิ่ง ตรงนั้นเป็นถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ อยู่หน้า ตรงข้ามกับอำเภอ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีที่มองเห็นเสาตรงนั้นนะครับ อยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับอำเภอกบิน นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น โรงพักกบินทร์บุรีนะครับเนี่ยนะครับ เป็นโรงพักกบินทร์บุรี นะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับคือ คือแปลงนี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ แปลงนี้เลยนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ กว้างไปติดถนนลูกรังเนี่ยนะครับสี่สิบเมตร แล้วก็กว้างตามถนนลูกรังฝั่งนี้อีกสี่สิบเมตรนะครับ คือแปลงนี้เลย นะครับ คือล็อกนี้นะครับ สี่สิบคูณสี่สิบเมตรนะครับ อยู่หลังโรงพักกบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็เราจะเข้าจากถนนหมายเลขสามศูนย์สี่เข้ามาสามร้อย ห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนั้น นะครับ คือนี่นะครับ ที่ที่จัดล็อกขายกันเนี่ยนะครับ ตารางวา ตารางวาก็หลายหลายพันนะครับ น่าจะอยู่ตารางวาละประมาณ เจ็ดพันบาทนะครับ นี่นะครับที่เขาจัดล็อกขายกันนะครับ แต่ตรงนี้ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ ยกแปลงหนึ่งไร่เต็มนะครับ ราคาล้านสี่แสนบาทนะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทเท่านั้นเอง อยู่ตรงข้ามกับหน้าอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็อยู่หลังโรงพักกบินทร์บุรีเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ คือแปลงนี้เลย นี่นะครับ แปลงนี้เลยนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้ รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ ตาเอ่อสี่เหลี่ยม เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอ้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็น สี่เหลี่ยมสี่สิบคูณสี่สิบเมตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้จำลองให้ให้ให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย อ่าตรงปลายนิ้วโป้งบัตรเนี่ยนะครับ คือถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ นะครับ แล้วก็ ที่ดินจะเข้ามาที่บัตรวงสีส้มไว้นะครับ เข้ามาประมาณ สามร้อย ห้าสิบเมตรนะครับ คือเป็นแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่โคกเสมอนะครับ นี่นะครับ เป็นที่โคกป่าอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ด้านในก็มีเพื่อนบ้านนะครับเป็นเป็นเพื่อนบ้านเป็นรีสอร์ทอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ แต่แปลงของเราที่จะขายคือแปลงนี้นะครับหน้ากว้าง สี่สิบคูณสี่สิบเลยนะครับก็คือหนึ่งไร่เต็มนั่นเอง นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ตลาดกบินบุรีนะครับระยะทาง ห้ากิโลนะครับ ตลาดกบินบุรีห้ากิโล ไปที่ สี่แยกกบินบุรีก็ระยะทางสามกิโลนะครับแต่เราอยู่หน้าอำเภอกบินบุรี และก็อยู่ด้านหลังโรงพักกบินบุรีนะครับ โรงพักกบินบุรีศาลกบินบุรีจะติดกันนะครับอยู่ด้านด้านทิศตะวันออกของเราเนี่ยนะครับ ที่มองเห็น นะครับหน้ากว้างสี่สิบเมตรก็ตั้งแต่ ริมทางตรงนั้นนะครับลึกเข้ามานะครับ เข้ามานี่เลยนะครับ ก็จะมีหลักเขตนะครับหลักเขตชัดเจน นะครับเป็นที่ เป็นที่โคกอย่างเงี้ยนะครับคุณคุณท่านใดก็ถ้ามาซื้อนะครับก็สามารถที่จะรื้อออกแล้วก็ปรับถมทำรั้ว ก็จะได้ที่ที่อยู่ใกล้ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ นะครับ ราคารอบข้างเขาขายเป็นตารางวานะครับแต่อันเนี้ยเขาขาย ขายยกแปลงนะครับหนึ่งไร่เต็มขายหนึ่งล้านสี่แสนบาทราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลย นะครับก็อาจจะลดหย่อนต่อรองได้นิดหน่อย นะครับที่ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งไว้แบบนั้น นะครับที่มองเห็นรถวิ่งนะครับออกไปถ้ามุมกล้องมันก็จะดูไกลนิดนึงแต่ อ่าจริงๆแล้ว ถ้าเรามายืนตรงนี้นะครับก็จะใกล้นิดเดียวนะครับ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับถ้าเลี้ยวขวาจะไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปที่บางปะกง ชลบุรีนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่นครราชสีมานะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปนครราชสีมานะครับ อ่า นี่นะครับคือออกไปสี่ร้อยเมตรนะครับสามร้อยห้าสิบเมตรประมาณนั้น นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่สวยๆ นะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับไฟฟ้ามีเรียบร้อย น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับว่ามาหรือยังนะครับแต่ตรงข้ามกันไปเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ นะครับ ตั้งอยู่ตำบลกบินนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี อยู่ตรงข้ามกับหน้าอำเภอกบินบุรีเลยนะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังโรงพักกบินบุรีศาลกบินบุรี นะครับอยู่ด้านหลังโรงพัก นะครับโรงพักด้านหน้าเขาจะติดถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ แล้วก็อำเภอก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับอยู่ตรงข้ามกัน พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจากเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะครับชลบุรี ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเท่านั้นนะครับชลบุรีนะครับ ฉะเชิงเทราเก้าสิบกิโลนะครับเนี่ยนะครับคือแปลงนี้เลยสวยมากเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคา อันนี้คือเป็นที่ที่เขาจัดล็อกขายนะครับล็อกหนึ่งร้อยตารางวาราคา ตารางวาละหกเจ็ดพันบาทนะครับ ร้อยตารางวาก็เกือบสองล้านแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ไหวนะครับ แต่อันนี้เป็น อของคุณพี่นะครับที่แกต้องการจะขายนะครับ นะครับหนึ่งไร่เต็มหนึ่งล้านสี่แสนบาทราคานี้พร้อมโอนให้ทุกอย่างเลยนะครับ ต่อรองลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับที่แกว่าอย่างนั้น นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับที่มองเห็นตึกนั่นคือ โรงพักกบินบุรีนะครับศาลกบินบุรีตรงนั้นนะครับแล้วก็ พอออกหน้าโรงพักไปวิ่งไปหน่อยนึงนะครับประมาณสักสองสามร้อยเมตร ขวามือก็จะเป็นตลาดไทยประคองนะครับ แล้วก็จะเป็นเซเว่นมีอะไรครบหมดเลยนะครับครบวงจรเลยโซนนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ สวยมากเลยนะครับด้านนี้มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับที่มองเห็นเนี่ยนะครับมี ออยู่ในเขต ของเทศบาลกบินด้วยนะครับมีถังขยะ เอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถนนลาดยางก็มาถึงตรงมุมนั้นแล้วนะฮะที่มองเห็นนะครับ ตรงนี้ก็มีแผน อ่ามีแผนที่เทคอนกรีตแน่นอนนะครับ นะครับ แล้วก็ใกล้อำเภอใกล้ถนนใหญ่ใกล้ สิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ จากอำเภอไปนะครับเลยไปขึ้นอีกประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับโรงพยาบาลในตัวอำเภอกบินบุรีนะครับ นะครับโรงพยาบาลกบินบุรี อำเภอกบินบุรีโรงพักศาลกบินบุรีอยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับแล้วตลาดไทยประคองก็อยู่ใกล้ๆกัน นะครับก็จะห่างเราไปประมาณสัก เนี่ยนะครับหนึ่งกิโลประมาณแปดร้อยเมตร และด้านนี้ก็ประมาณสองร้อยเมตรเนี่ยนะครับที่มองเห็นเนี่ยนะครับ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลงหนึ่งไร่นะครับ ตรงขยะเขียวเนี่ยนะครับตรงถังขยะนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับเป็นห้องเช่าห้องแถวเต็มไปหมดเลย นะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ